สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับแอด adisornfamily และ ผู้ต้องหานะครับ ตอนนี้นะครับ นะ หลักฐานชัดเจนนะครับ ตอนนี้ นี่นะฮะ ตกเป็นผู้ต้องหาแน่นอนนะฮะ ในการนอนทับต้นไม้ของพ่อนะครับ มีการนอนทับต้นไม้พ่อเอนะครับ ต้นไม้พ่อจะรอดไหมครับ ถ้าต้นไม้พ่อเป็นอะไรไปเนี่ย หนูจะรับผิดชอบยังไง บอกมาเดี๋ยวนี้นะ นุ้ย เธอ นั่น ทำท่าหลับใส่เราครับ นางทำท่าหลับใส่เรา ลุกมาเร็ว ลุก ลุกขึ้นเร็ว ลุก ไข่นุ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ค่อย โอ้ย มันนอนทับต้นไม้ครับ ตัวก็ไม่ใช่เล็กๆครับ นั่นน่ะ ตัวก็ไม่ใช่เล็กๆครับ ไม่ยอมลุกครับ ทำยังไงดีครับเนี่ย ตีตูดก็ไม่ยอมลุกครับ นะ ไข่นุ้ย ออกมาเร็ว เร็ว ลุก ลุกเร็ว หมี มานี่เร็ว หมีอ้วน ต้องเอาหมีมาล่อ เร็ว มานี่เร็ว หาพ่อเร็ว นั่น หูพึ่ง หูพึ่ง หูพึ่งครับ ต้องเอาพี่มันมาล่อครับ ต้องเอาพี่หมีมาล่อ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อืม อืม นั่น นั่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อหมีครับ มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ ไอ้ไข่นุ้ย มันมันไม่เหมือนตัวเมียนะครับ เหมือนหมาตัวผู้มันดื้อครับ นั่น เห็นไหมครับ ผมผมเรียก เรียกไม่ยอมลุกเลยครับ มาดูครับ ต้นไม้ จะรอดไหมเนี่ยนะครับ ตัวไม่ใช่เล็กๆนะครับทำต้นไม้ ไข่นุ้ยเนี่ย ไม่ได้ตัวนี้น้อยนะฮะ นี่แต่ละวันเนี่ยเขาจะหยอกกันแบบนี้ครับหยอกกันตั้งแต่เช้าครับ เพราะวันนี้แอด อยู่บ้านเพราะว่าสวดมนต์เพิ่งเสร็จนะครับ ก็เลยปิดรั้วแล้วก็เออปล่อยให้มีโอกาสได้เล่นนะครับ เพราะพี่หมีถ้าผมไปทำงานผมจะมัดเขาทั้งวันนะครับ เพราะว่า เขาจะขุดรูนะครับ ปล่อยให้แบบ ไม่ได้มัดไม่ได้ครับ อ่าถ้าถ้าผมอยู่บ้านผมถึงจะปล่อยนะครับนะ ถึงจะปล่อย เพราะว่าอยู่เราเห็นอยู่นะครับ เราสามารถ ดูพฤติกรรมเขาได้นะครับนี่นะฮะ ส่วนไอ้ตัวนี้ตัวนี้น้อยนี่ก็คือปล่อย ปล่อยได้ครับไข่นุ้ยเนี่ยนะฮะ ปล่อยได้ พี่หมีนี่ปล่อยไม่ได้ เพราะว่าเคยปล่อยแล้วขุดหลุมนะครับมาตามถม ตามถมหลุมนะฮะ นี่ก็แอดก็นั่ง เด็ด ดอกไม้นะครับ เด็ดดอกไม้รอน้องนุกระหว่างแต่งตัวนะครับ จะเป็นดอกดอกดาวเรืองที่เอามาถวายพระพิฆเนศถวายพระนะครับนี่ เด็ดเด็ดเอาแต่ดอกมานะครับเราเอาใส่ถุงไว้แล้วก็เก็บไว้นะครับ เอาเอาเก็บไว้ แถวนี้นะฮะนี่เอามาเก็บไว้นี่ก่อนนะนี่ถุงนี้ นี่คือดอกดาวเรืองที่ เด็ดออกมาเดี๋ยว ทำแปลงหรือว่ามีที่พื้นที่ว่างแล้วค่อยไปโยนครับ มีพื้นที่ว่างแล้วค่อยไปโยนเพราะมันแห้งแล้วนะครับตัวที่เด็ดนี่คือแห้งแล้วนะครับ เอาอีกแล้วครับ ไข่น้อย จะช่วยพรวนดินเหรอ ผมเพิ่งรดน้ำไปตอนเช้านะครับดินเลยจะเย็นๆนะครับ เขาไปได้ ได้เลียนแบบมาจากหมีครับหมีชอบชอบนอน ชอบขุดแล้วก็นอนนะครับ ตัวนี้ไปเล่นกับหมีเพราะว่า มีเพื่อนคือพี่หมีตัวเดียวนะครับ เขาจะขุดแล้วเขาก็จะนอนเพราะตัวนั้นเขาเขาชอบแบบนั้น เขาชอบ ชอบดินนะฮะตัวสีดำนะฮะชอบดินนะพี่หมีเนี่ยชอบเล่นดิน ชอบขุดแล้วก็นอนนะฮะ แล้วก็ชอบนอนกินนะฮะอาหารก็จะนอนกินตัวนี้ พฤติกรรมเริ่มออกก็คือเลียนแบบนะเลียนแบบ เลียนแบบ ดูตอนนี้ก็นี่แหละครับ พากันอยู่ในร่มแล้ว กว่าจะล่อออกมาได้ต้องเอาพี่หมีมาล่อนะครับ อดิศรล่อไม่ได้ <laughs> ไม่ออก อ่านี่พฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งครับ เอาไปแล้วครับ ใครมาบ้านแอดนี่คือรองเท้าคุณจะหายครับ แล้วก็จะพังด้วยนะครับ คือถ้ามานี่ต้อง ต้องเอาขึ้นที่สูงครับ เพราะว่ารองเท้าทุกคู่จะถูกไปกองอยู่ตรงนู้นนะครับ หลายคู่แล้วนะที่พังนะครับ ก็คือรองเท้าจะจะไปทั้งสองเลยครับ อยู่หน้าบ้านนี่คือรองเท้าเริ่มทยอยหายนะครับ เอาไปกองอยู่นู่นนะ เมื่อเช้าก็เอามากลับมานะครับ ดูนาง ไปละ นี่ก็ลมนะครับ ลมเย็นๆพัด ดอกไม้ช่วงนี้เริ่มโรยนะครับ อ่า ที่เคยถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี ดู แต่ก่อนดอกไม้จะเต็มต้นเหลืองอลามนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ก็เริ่มโรยนะครับ เพราะว่าก็ เหมือนกับผลัดดอกแล้วเนาะ มันก็บานนานแล้วเขาก็ผลัดออกนะครับ แล้วเขาก็ อ่า เหมือนมีเมล็ดนะครับ นะ แล้วก็ไอตัว เมล็ดนี่แหละครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ช่วงหน้าฝนนะ จะหล่นบริเวณโคนต้นนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น เป็นต้นเป็นต้นนะฮะ ผมน่ะ อ่า ผมเคลียร์ออกไปหลายรอบ เพราะว่าใช้เครื่องตัดหญ้าตัดออกไปนะ เพราะว่า เราไม่ เราไม่ต้องการต้นไม้แล้วนะ เพราะว่ามันเยอะแล้วนะ ก็ จะรักษาไว้เฉพาะต้นที่ปลูกนะครับ ตอนนี้พื้นที่จะไม่มีปลูกต้นไม้แล้วพอแล้วนะครับ ต้นไม้นี้ สำหรับไม้ประดับนี่ก็ มันเยอะแล้วนะฮะ นี่ก็ดูแลไม่ไหวแล้วนะครับ เยอะเกินนะฮะ ก็ ค่อยๆแซมเอาตัวที่เราซื้อมาเพิ่ม เช่นพวกดอก ดอกไม้พวกนี้ครับ ดอกกุหลาบก็เริ่มบานแล้วนะฮะ ถ้าสังเกตนะบานแล้วนะ อันนี้ก็เฟื่องฟ้า ก็ซื้อมาปลูก เพิ่มเอานะครับ นี่ก็ต้นไทรที่ลง จะทำให้เป็นรั้วนะครับ ก็เลยปลูก ด้านหลังนะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านหน้ามันมีต้นไม้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็เอาขยะมาทิ้ง เป็น ถังขยะภายในบ้านนะ แล้วก็นอกบ้านเราได้มาแล้วนะฮะ ถัง อบต.มาส่งให้เราแล้วนะ ดูนาง นางจะไปไหน ไข่นุ้ย เด็กเด้อ โอ้ มาฉี่อยู่นี่เอง พ่อมาถ่ายหนูทำไมอ่ะ หนูเป็นผู้หญิงนะ อืม ไปดีกว่า <laughs> นะนะ โอเคนะฮะขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะ ก็ตอนนี้ระหว่างรอน้องนุกนะครับ เดี๋ยว น้องนุกเพิ่ง อาบน้ำนะน่าจะใช้เวลาอีกประมาณสองชั่วโมงนะครับ แต่งตัว ผมก็เดี๋ยว นั่งรอนะครับ นั่งรออัปเดตข่าวรอนะครับ เดี๋ยวก็จะไป จะไปในเมืองก่อนนะครับ เพราะว่ามีธุระว่าจะไปโรบินสันนะครับ สกลนครก่อนไปทำธุระก่อนเดี๋ยวค่อย แล้วค่อยไปทำงานนะครับเดี๋ยว เสร็จธุระเดี๋ยวเราไปที่ไหนบ้างก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะ adisornfamily ครับ หรือว่าจะไปโผล่งานกาชาดดี เดี๋ยวดูอีกทีนะครับผมเหลืออีกไม่กี่วันจะจะหมดแล้วนะ วันที่สองกับวันที่สามหมดวันที่สามนะฮะงานกาชาดสกลนครนะใครยังไม่มาเที่ยวก็ มากันนะครับผมมามัจฉากาชาดนะเผื่อท่านได้ อ่า ได้ลุ้นของรางวัลเนาะพี่เหน่งเมเดก็ได้จักรยานไปแล้วนะเดี๋ยวเรา ไปลุ้นนะฮะผมยังไม่ได้จับเลยนะกับนุกนะฮะเดี๋ยวจะไปจับฉลาก มัจฉากาชาดกันนะฮะเดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่าจะได้ไปวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับนะฮะสวัสดีครับ